อ่ะ ก็ มาทราบกันแล้วนะครับผมว่าตู้นี้เนี่ยมันจะเป็นตู้กาชานะครับผมในส่วนของซีรีส์ Flame Arm Girl ครับนะโดยรอบนี้ครับผมนะจะมีตู้กาชาเข้ามาใหม่ครับผม สองตัวด้วยกันนะครับผมนะจะมีสองตัวนะครับรอบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมในเรื่องของการเปิดกาชาสะสม stack ต่างๆแน่นอนว่าถ้าเกิดใครอยากได้การันตีก็ต้องเปิดจนถึงระดับตรงส่วนนี้ไปนะแยกตู้โดยสมบูรณ์นะครับนะ โดยแน่นอนครับผมว่าจะมีตู้ของ gen เก่าให้พวกเราไล่เปิดด้วยนะแน่นอนว่าถ้าเกิดใครนะครับผมนะยังไม่ได้ตัว gen เก่านะครับนะหรือเพิ่งเข้ามาเริ่มเกมนี้ครั้งแรกผมก็ขอแนะนำนะครับผมว่าเปิดเอาตัวนี้ก่อนดีกว่าเก่งกว่าเยอะเลยนะครับนะหรือไม่ก็ตัวของอ่าบัสเตดครับผมตัวนี้สองตัวเนี้ยตัว gen เก่าสองตัวนี้นะครับผมนะเก่งกว่าเยอะส่วนสองตัวนี้นะครับผมนะถ้าเทียบกับตัว gen เก่าแล้วก็ต้องบอกเลยว่ายังสู้ไม่ได้แต่ถามว่าถ้าเกิดมีแล้วหรือมีตัว gen เก่าแล้วเนี่ยและอยากเปิดสองตัวนี้เพิ่มอันนี้ก็โอเคนะระหว่างสองตัวนี้นะครับผมนะทำอะไรได้บ้างเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเฮ้ยแต่ละตัวเนี่ยทำอะไรได้บ้างเก่งหรือเปล่านะครับ อ่ะดู skill กันต่อดีกว่านะครับ อ่ะ อันนี้เป็น type damage เขียวนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้คือจุดที่น่าสนใจอย่างแรกเลยเพราะว่าน้องแกเนี่ย damage เขียวเนี่ยที่ดีๆจริงอ่ะแม่งค่อนข้างจะหายากมากนะ อ่ะแล้วก็บวกกับไป type โจมตีด้วยนะครับผมนะก็ยิ่งทำให้ดีมากครับผมใครเบื่อใช้ซีริอุสนะครับผมมาใช้น้องคนนี้ก็ได้นะซีริอุสที่โผล่มาตั้งแต่ gen หนึ่งเลยนะปัจจุบันก็ยังใช้อยู่เป็นตัวแบกของสีเขียวเลยปัจจุบันก็ถ้ามีตัวละครตัวนี้มาเพิ่มนะครับผมก็ช่วยได้เยอะเลยนะ อ่ะมาดูข้อของ skill ที่หนึ่งนะครับนะก็ทำการโจมตีเป้าหมายศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมนะอ่าแล้วก็มีโอกาสครับผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมติดสถานะ Defense Down เป็นเวลาสอง turn นะครับนะและเช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสครับผมที่จะทำการโจมตีเบิ้ลด้วย skill นี้อีกทีนะครับนะ อืมแล้วก็มีโอกาสติดสถานะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในเรื่องของ Defense Down เหมือนเดิมนะครับพูดง่ายก็คือตัวละครตัวนี้มีโอกาสตีเบิ้ลอันนี้คือ skill แรกนะครับนะ skill ที่สองครับผมนะโจมตีเป้าหมายศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมนะความเสียหาย หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสอ่าแล้วก็บวกครับผมในเรื่องของ Max เอช พี นะครับผมนะ หกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ Max เอช พี มีโอกาสติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะที่จะติดในหัวสองของ skill แรกนะครับผมก็คือ skill นี้มีโอกาสติดอยู่นะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเช่นเดียวกันนะครับผมถ้าเกิดติดในส่วนของถ้าเกิดอ่าศัตรูครับผมติดอยู่ในสถานะ อ่า Stampede ใช่ไหม skill ไอสถานะนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะ ก็จะทำให้โอกาสติดครับผมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ อ่า ในส่วนของ Ultimate Skill นะครับ โจมตีใส่ตัวทุกตัวนะครับนะ แล้วก็ damage ครับผม หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมติดสถานะ อ่า speed down นะครับผมนะ แล้วก็มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะ อ๋อ ติดสถานะไอ้นี่ อ๋อ บิน อ่ะ ก็โอเคนะครับ อ่า โอเคนะ เอาง่ายก็คือติดสถานะ slow เช่นสถานะผูกมัด โอเค ถูกต้องละ ก็คือโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมติดสถานะผูกมัดนะครับนะ เป็นเวลา สอง turn และแน่นอนครับผมนะ มันก็จะลิงก์กับ skill นี้นะครับผมนะ ถ้าเกิดมีการโจมตี skill นี้นะครับผมนะ และศัตรูติดสถานะผูกมัดนะครับผมก็โอกาสนะครับผมที่จะตีซ้ำจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับนะ อ่ะ โอเค ก็ผูกมัดแล้วครับ ก็ถ้าเกิดเล่นตัวนี้ก็คงต้องเล่นคู่กับพวกสาย อ่า debuff นะครับผมเพิ่มอีกสักนิดนึงก็แล้วกัน อืม โอเค มาดูตัวอีกตัวหนึ่งกันดีกว่านะครับนะ อันนี้เป็น Defender นะครับผมนะ ไทฟ้า บอกได้เลยครับว่าตัว Defender ไทฟ้านี่ล้นพอสมควรนะ งั้นตัวนี้มีแตกต่างอะไรกับตัวละครตัวอื่นเปล่า มาดูกันดีกว่า ดูซิว่ามีอะไรแตกต่างกันเปล่านะครับ skill แรกครับผมนะ ก็คือโจมตีเป้าหมายศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมนะ ความเสียหาย หกสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แรงตาม Max เอช พี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ แล้วก็ติดสถานะ mark เป็นเวลา สอง turn นะครับ อือฮึ อืม ถ้าเกิดตัวละครนี้อยู่ในสถานะ performance balance ใช่ไหมอ่าฮะ อ๋อ ก็จะเปลี่ยนจากสถานะ marker ครับผมนะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็น แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ มานี่คืออะไรวะ อ๋อ โดน damage แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือความความ skill ของ skill mark นะครับนะ ถ้าเกิดโดนตีขึ้นมาก็จะโดน damage แรงขึ้น อือฮึพูดง่ายก็คือ อันนี้คือต้องอยู่ในสถานะนี้นะ ถึงจะติดสถานะ mark ชัวร์นะครับนะ อืม ก็ต้องอยู่ในสถานะนี้ซะ แล้วก็ทีนี้ก็จะจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็น mark ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ต่อไปครับผม skill ที่สองนะครับนะ ก็คือเมื่อฝ่ายเรานะครับผมโดนกระทำใดๆก็ตามนะครับผมในเรื่องของ Attack พวกนี้นะครับผมนะ อือฮึอ่า แล้วก็อยู่ในสถานะไฟฟ้าช็อตนะครับผมสถานะเผาไหม้หรือกัดกร่อนก็ตามนะ ก็เราก็ทำการ remove debuff นะครับผมนะหนึ่งชนิดจากศัตรูจากฝ่ายพันธมิตรเราทุกตัว แล้วก็จากนั้นนะครับผมนะ เราจะเข้าสู่ในส่วนของอ่า performance balance ก็คือสถานะนี้นะครับ อืม เป็นเวลา สอง turn นะครับนะ ก็เป็นลักษณะประเภทตัวคอยรักษา อันนี้เป็น skill ที่ค่อนข้างจะดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนเราเนี่ยโดนสถานะไฟฟ้าช็อต เผาไหม้หรือกัดกร่อนนะครับนะ เราจะทำการรักษา debuff ครับผมให้กับเพื่อนเราทุกคนทันที และในขณะเดียวกันนะครับผมตัวเราก็จะเข้าสู่ในส่วนของสถานะพิเศษ อีกทีหนึ่งเป็นเวลาสอง turn นะ ซึ่งแน่นอนครับผมจะ skill นี้ก็จะติดนะครับผมนะหนึ่งครั้งภายในสาม turn พูดง่ายคือสาม turn เนี่ยจะติดแล้วเป็นเวลาสอง turn skill เนี่ยคงสถานะสอง turn พอครบสอง turn เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมี turn หนึ่งที่เราจะหมดสถานะ และเสร็จแล้วศัตรูก็อัดมาเมื่อไหร่เราก็จะกลับมาสู่สถานะทันทีนี้นะครับนะ ก็ตรงส่วนนี้นะครับผมนะจะป้องกันสถานะไอสถานะนี้ก็คือจะป้องกันสถานะผิดปกตินะครับเป็นเวลาเป็นเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและไม่สามารถลบล้างได้ ก็พูดง่ายก็คือเนี่ยคือจุดน่าสนใจของตัวนี้นะก็คือการป้องกันสถานะไฟฟ้าช็อตเผาไหม้และก็กัดกร่อนให้กับปาร์ตี้ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเล่นพวกสถานะนี้มานะเอาตัวละครตัวนี้ลงไปช่วยได้เยอะเลย และก็สุดท้ายนะครับผมนะก็คือโจมตีใส่เป้าหมายหนึ่งชนิดหนึ่งตัวนะครับนะอ่า damage ครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความแรงในเรื่องของ Max เอช พี ก็ติดสถานะนะครับผมนะ Attack Drop อือฮึเป็นเวลาสอง turn นะครับนะและก็อือฮึถ้าเกิดอันนี้เราไม่อยู่ในส่วนของเวลาสอง turn นะครับนะอืมอ๋อโหมด พี วี พี ใช่ไหมอ่าถ้าเกิดอันนี้เราไม่ได้เล่นในส่วนของโหมด พี วี พี นะครับผมนะจะติดสถานะ Defense Down นะครับผมเป็นเวลาสอง turn และก็เพิ่มโล่ครับผมให้กับเพื่อนๆนะครับผมนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เป็นเวลาสอง turn ด้วย ก็ ก็ค่อนข้างจะโอเคนะ หลักๆก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจอยู่ เพราะว่าเป็นตัวป้องกันสถานะนะครับผมผิดปกติให้กับเพื่อน และก็ยังสามารถถ้าเกิดเล่นในโหมดที่ไม่ใช่โหมด พี วี พี ก็จะยิ่งโหดเข้าไปใหญ่ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ครอบคลุมดีนะอือฮึถามว่าเกียร์อันไหนน่าสนใจบ้างนะครับผมนะ แนะนำนะครับผมนะเกียร์เพิ่มความเร็วนะครับผมนะกับอ่า invade นะครับผมหรือไม่ก็เพิ่มป้องกันนะครับผมตรงส่วนนี้ก็โอเคเหมือนกันนะ Immunity นะครับผมนะป้องกัน Immunity Speed กับ Immunity ไปน่าจะเป็นทางเลือกที่ดี สามารถเอาไปลงใน พี วี พี ก็ได้นะครับผมนะ raid boss ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันป้องกันสถานะได้เช่นเดียวกันครับ อ่ะฮะ มาดูตัวถัดไปดีกว่านะครับผมนะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวที่เราต้องสะสมแต้มนะก็เมื่อแต้มเนี่ยก็คือแต้มกาชานะครับผมนะจะใช้ทั้งหมดอ่า เจ็ดหมื่นสองพัน เพชรนะครับผมนะเพื่อจะได้น้องแกมานะครับผมตัวนี้เลยครับนะ อ่ะเรามาดูความสามารถกันดีกว่านะครับว่าทำอะไรได้บ้าง skill ที่หนึ่งครับผมโจมตีเป้าหมายศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมนะความเสียหาย เก้าสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แรงขึ้นตาม max เอช พี มีโอกาสครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะที่ติดสถานะกัดกร่อนนะครับนะเป็นเวลาสอง turn อืมฮึ แล้วก็ถัดมานะครับผมก็คือ remove debuff ครับผมแล้วก็เพิ่มรักษาเพื่อนครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ attack นะครับผมแล้วก็ reset cooldown นะครับผมอือฮึ อ่าไม่ใช่ดีอ่า reset cooldown นะครับผมแล้วก็ยังได้ในเรื่องของโบนัส turn อีกหนึ่ง turn ด้วย skill โคตรขี้โกงเลยครับเอาสมควรแล้วครับผมรอไปห้า turn เลยถ้าเกิดใช้หนึ่งทีแล้วก็แน่นอนครับผมลด cooldown ก็เหลือสี่ turn เป็น skill ที่ดีมาก แล้วก็ถัดมานะครับ อืมทำไมรู้สึกว่า skill ตัวละครนี้มันน้อยน้อยจังเลยโจมตีเป้าหมายศัตรูหนึ่งตัวนะผมนะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ Attack แรงขึ้นครับผม สามสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนเป้าหมาย เอช พี ที่เสียไปนะ อือฮึ อ่าฮะ แล้วก็ ถ้า อ่าเป้าหมายครับผมนะที่สูญเสีย เอช พี ครับผมมากเกิน สองหมื่น ขึ้นไปใช่ไหม อ่าไม่มากเกินอ๋อเป้าหมายเสีย เอช พี ครับผมไม่กล้าเกิน สองหมื่น ขึ้นไปครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดสถานะ อ่า defense นะครับเอาง่ายก็คือถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามยังไม่เสียเลือดเกิน สองหมื่น ขึ้นไปนะก็โดนมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมที่จะติดสถานะลดพลังป้องกัน โดยส่วนตัวแล้วถือว่าเป็นตัวละครที่ ดีนะครับผมนะแต่ไม่ใช่ดีเวอร์อะไรขนาดนั้นถือว่าน่าสนใจดีครับ อือฮึ ส่วนเกียร์นะครับผมนะที่อยากแนะนำให้สวมใส่นะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ก็คงหนีไม่พ้นพวก speed กับ critical นะครับนะ critical กับ critical อ่าพวกนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ speed กับ immunity นะครับผมหลักๆนะหรือไม่ก็เล่นเป็นสายคีนะครับผมกับคีแดงไปเลยอันนี้ก็เลือกเอานะครับผมตามความชอบได้เลยครับ <coughs> ก็ถือว่าเป็นการตัวละครใช้งานทั่วไปนะ อ่ะต่อไปครับผมตัวละครแจกฟรีนะครับผมนะตัวจินไลตัวนี้ก็แจกฟรีตามอีเวนต์อยู่แล้ว อ่ะมาก็ได้มาฟรีแล้วครับนะเล่นอีเวนต์จบเราก็ได้มาละตัวจินไล ที่ไหนวะ อ๋อ นี่ จินไลนะครับผมนะสีฟ้า จินไลเป็น tactical นะครับ อ่ะนี่ไงเจอละ โอเค อ่ะ ก็ skill แรกนะครับนะโจมตีใส่เป้าหมายหนึ่งตัวนะครับผมมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะที่จะทำการ อ่า คืออะไรวะ skill เนี้ย อ๋อ หอห้าม อ๋อ effect buff อ๋อ พวกนี้ หนึ่ง turn อันนี้คือไม่สนเงื่อนไขการ buff ใช่ไหม อ๋อ โอเค อันนี้ก็คือห้าม buff นะครับนะ ก็คือโจมตีปุ๊บมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ห้ามทำการ buff นะครับผมนะ อืม อันนี้ก็คือตีไปแล้วติดสถานะห้าม buff นะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นตัวขัดลากฝ่ายตรงข้ามที่ดีนะ ต่อไปครับผมนะ ก็เป็นในส่วนของ Passive Skill นะครับ ก็คือ อืม เพิ่มโอกาสนะครับผมนะ ในส่วนของการเคาน์เตอร์นะครับผมสวนกลับเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ จะใช้ในเรื่องของ Body Double Counter Attack อ๋อ โอเคครับผมนะ ก็คือเพิ่มโอกาส Counter สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะใช้ skill นะครับผมนะ เป็นการสวนกลับนะครับ เมื่อ skill นี้สร้างความเสียหายครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า อะไรนะ ที่ทำให้เกิดสถานะนะครับผมนะ อ่า block buff อืม block buff ตรงส่วนนี้นะครับนะ อืม สร้างความเสียหายนะครับผม หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมติดสถานะ block buff นะครับผมเป็นเวลาหนึ่ง turn อันนี้ก็ง่ายๆครับผมนะ ก็คือถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามอัดมาเราอัดกลับ แต่เวลาอัดกลับของเราเนี่ยมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมที่จะอัดกลับเป็น skill นี้นะครับนะ ก็คือปกติ skill counter เนี่ยก็คือเคาน์เตอร์โจมตีปกติใช่ไหม แต่ก็มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะใช้ skill นี้แทน อือฮึ โอเค แล้วก็ถัดไปครับผมนะในส่วนของ skill ที่สามนะครับนะก็ทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ ความเสียหาย เก้าสิบสี่จุดเก้าสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมที่จะติด Attack Drop นะครับผมนะ ก็ลด Attack ครับผมเป็นเวลา สอง turn ส่วนเป็นตัวแจกฟรีครับผมดูแล้วไม่น่ามีการไม่น่ามีการใช้งานจริงๆนะครับนะ โคตรโคตรไม่น่าใช้งานเลยครับลักษณะแล้ว <laughs> ลักษณะการใช้งานก็น่าจะเป็นการเอาไว้บล็อก buff ฝ่ายตรงข้ามมากกว่านะ แล้วก็แน่นอนครับผมว่าถ้าอยากให้บล็อก buff ติดก็ต้องใส่ครับผมนะในเรื่องของอ่าเพิ่มนะครับผมนะให้ อ่าติดสถานะง่ายขึ้นนะครับและถ้าอยากให้ skill counter ติดก็ต้องใส่ set counter นะครับผมนะเพื่อที่จะได้สวนได้ง่ายๆนะหรือไม่ก็ใส่ immunity ก็ได้ครับผมจะได้ไม่โดนสวนกลับจนตายอันนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ โดยส่วนตัวแล้วต้องบอกเลยว่า สามตัวใหม่ถือว่าน่าสนใจนะ ตัวนี้ถือว่าเก่งดีนะครับนะเพียงแต่ว่า แค่คิดดูอันนี้ได้สองตัวนะครับผมย้ำนะอันนี้ได้สองตัวนะก็คือทุ่มไปนะครับผมนะ เจ็ดหมื่นสองพัน เพชรเราจะได้มาสองตัวเลย ก็เอาไว้ปลดล็อกดาวน์ได้นะครับนะแต่พุ่งตรงว่าแค่คิดก็ ก็เหนื่อยแล้วล่ะน่าสนใจครับผมในเรื่องของ skill ที่สองที่มีการได้เรื่องของโบนัส โบนัส turn นะแล้วก็ช่วย re skill ให้ด้วยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่ง ส่วนตัวละครสองตัวครับผมในตู้กาชานะครับผมนะโดยส่วนตัวแล้วก็ถือว่าผ่านทั้งคู่แต่การใช้งานนะครับผมค่อนข้างจะต้องดูแนวทางกันนิดนึงแล้วกันนะอันนี้ก็เน้นอันนี้ก็คือ damage เขียวนะครับผมที่ขาดหายไปนานส่วนอันนี้ก็เอาไว้ตัวป้องกันสถานะผิดปกติครับผมนะสามสถานะ อืมก็ดูดูกันไปนะครับผมก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่อะไรนะถือว่ากาชาได้นะแต่แนะนำเหมือนเดิมครับผมเอาของเก่าก่อนดีกว่าของเก่าเก่งกว่าเยอะนะทั้งสองตัวเลยนะครับนะ อ่าก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน